โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับผมนะโอ้โห ไม่คิดเลยนะครับเนี่ยว่า เกมกรวกอันนี้นะครับจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอัปเดตนะครับผมนะคั่นเวลาก่อนที่จะมี live stream ในวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนะอย่างแรกก็คือมีแจกเพชรแน่นอนแหละแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับมันก็คือเป็น กาน้ำชานะครับผมนะเรียกว่ากาน้ำชาชมดาวซึ่งจะเพิ่มบอล ให้กับเรานะครับนะก็คูณ2นะครับจากการไปผ่านด่าน quest อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งก็คุ้มมากนะครับถ้าเกิดคุณเล่นเนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะก็เหมือนกับเป็นการบีบให้เรา master หลายๆคนนะครับจะต้องรีบจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเนื้อเรื่อง ของ LB6 เนี่ยถ้าเกิดจบแล้วเนี่ยก็จะสามารถเล่นอีเวนต์ในรอบต่อไปที่เราจะมาถึงได้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอตัวกาน้ำชาอันนี้นะครับก็จะมีฤทธิ์อยู่ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมนะ ก็หมดเวลาตอน 11 นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับนะก็สามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็พยายามเข้านะครับเซนเซ บุทุย master สิครับ เล่นบ่อยเล่นบ่อยไปหน่อยนะเล่นบัวขายบ่อยไปหน่อยนะช่วงนี้บอกลาการเป็น master นะครับนะไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะโอเคแล้ววิธีการใช้ก็คือใช้ยังไงนะครับก็กดปุ่ม on ตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะใช้นั่นเองนะครับนะ แค่นั้นเองครับผมนะ GG Easy ครับแล้วถ้าถามมีจำนวนจำกัดไหมก็มีตัวเลขเขียนอยู่นะครับนะด้านล่างตรงนี้นะฮะอย่างอันนี้ก็คือมีอยู่ 20 นะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูตู้กาชาที่เป็นตู้ดักกันเลยดีกว่านะครับนะโอ้โหถามจริงครับรู้สึกว่าท่าทางนี่คือยังจะโกยรายได้ไปไม่พอนะครับสำหรับปีนี้นะครับนะตั้งแต่ตอนที่ LB6 เริ่มเข้านะครับนะแล้วก็ไปจนถึงตู้ของโมยันแล้วก็โอเปรอนนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าโหดสัตว์มากนะครับนะยอดรายได้ของเกมนี้พุ่งกระฉูดเลยขนาดสกาดี้เป็นตัวเก่า meta เก่าแล้วก็แค่เสริมโฮกุที่แบบกุ๊กกรวกไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรนะครับนะก็ยังคงดึงยอดกลับมาเป็นที่หนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับในเกมนี้สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับสุดยอดเลยนะครับผมนะทุกคนนะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ตู้ดักคราวนี้นะผมคิดว่าก็คงจะดักได้อีกหลายคนนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะผมมี melusine นะเพียงแค่ NP1 เท่านั้นเองนะครับมันยังไม่พอนะครับผมนะเราต้องการเพิ่มนะครับเพื่อไปลงด่าน 90 บวกนะครับแล้วก็แน่นอนละครับว่าถ้าเกิดตัวอีเวนต์หน้ามานะครับแล้วมีการ pick up โคยันสกายานะครับเราก็จะ ควักไตตัวเองนะครับนะเอาไปแลกเป็นเพชรแล้วก็มาเปิดกันเลยทีเดียวนะครับผมนะจัดไปถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลองเอาเท่าที่มีอยู่ก่อนแล้วกันนะครับนะดูซิว่ามันจะได้อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับคือได้ตัวของเบอร์ซิวัลมันก็โอเคใช่ไหมมันก็โอเคใช่เพราะเบอร์ซิวัลผมยังไม่ NP5 เลยและอย่างหนึ่งผมปั้นเฮียแก เต็มนะครับนะ skill แรกเต็ม 10 แน่นอนมันสามารถทำ loop 3 turn ได้ง่ายกว่าตัวของแลมด้านะครับผมโอเคงั้นป่ะเริ่มจิ้มเลยแล้วกันนะครับดูซิว่าเราจะมีดวงไหมนะครับในวันนี้ ก็ดูไม่ค่อยมี loading อะไรแบบเข้มแข็งเข้มแข็งนะครับผมนะ ไม่เข้มแข็งเลย ดูหน่อยซิว่าเกม Fate จะให้อะไรเราบ้างนะครับนะถ้าเกิดได้ melusine นี่คือแบบยิ้มเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดได้แลนเซอร์ทองมาก็คงต้องยอมรับนะว่ามันมีเสียวๆหน่อยนะครับนะเฮ้ยช็อตเปล่าช็อตเปล่าแลนเซอร์ยังไงแหมไม่ช็อตเว้ย นะมันเสียวอยู่นะคือถ้าเกิดสมมติว่าได้แลนเซอร์ทองนี่แล้วคนก็อยากคาดหวังให้เป็น melusine นะผมเข้าใจวู้มาแล้วเว้ยทองเว้ยยังไงครับโอ้ melusine เปล่า melusine เปล่าโอ้ย นะบุญมีแต่ได้แค่เพอร์ซิวาลนะครับผมนะโอเคครับตรง rate ครับเราโทษอะไรเขาไม่ได้นะครับผมนะ แอบเสียดายนิดนึงนะครับ มา ตรง rate นะแหมเราโทษไม่ได้ครับนะแต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมอุตส่าห์ได้แลนเซอร์ทองทั้งทีอ่ะนะคุณจะคาดหวังเพอร์ซิวาลหรือคาดหวัง melusine ล่ะครับนะ เป็นไงก็ถือว่า <laughs> ทรงๆนะครับนะแต่ผมก็ไม่คิดจะเติมแน่นอนนะครับถ้าเกิดไม่ออกนะครับนะเพราะว่าเรารู้กันอยู่นะว่าต้อง ดองไว้ไปเปิดใครนะครับผมนะหรือว่าจะเติมไปเปิดใครกันแน่นะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเติมตอนนี้เพชรมันก็จะลั่นหลุดตอนนี้นะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ดีต่อตัว master เท่าไหร่นะครับผม โอเค มา แย่จังเลยนะเสียดายนะครับผมนะก็เพชรนี่ก็มีแจกให้พอประมาณนะครับผมนะรวมแล้วก็ได้ประมาณ10กว่าเม็ดนะครับรวมกับของที่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้30เม็ดพอดีก็เลยเปิดได้แค่10โลนะครับผม ไป ไม่น่าจะมีทองแล้วมั้งผมอาจจะคาดหวังมากเกินไป โอ้โหเมื่อกี้นี่คือน่าจะสุดแล้วละมั้งเนี่ย10โลเนี่ย โอเคนะอย่างน้อยคือไม่เค็มนะครับผมนะไม่มีแต่ CE 4ดาวแล้วก็ไม่มินโรนะครับแค่นั้นก็ ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะ ถ้าได้มากกว่านี้อีกนี่คือแบบรักเลยอ่ะจะกลายเป็นเกมลูกรักเลยอ่ะผมบอกเลยจะกลายเป็นเมียหลวงแทนเกมบูอาไคเลยเนี่ยผมบอกเลยนะออกไหมออกไหม นี่น่าจะใบสุดท้ายแล้วป่ะเนี่ยฮะ3 วงแล้วเนี่ยทองหน่อยทองอีกสักใบนึงจะเป็นอะไร ทองอีกสักใบนึงสิโธ่แย่จังเลย โอเคครับน่าจะหมดแล้วนะครับผมนะก็ไซโยนาระครับ Goodbye ครับ master เรายังคงเป็น เซนเซต่อไปนะครับนะทุกคนนะสุดยอดไปเลยชิเมชิมิชิเมโอเคเดี๋ยวไปรวม NP กันก่อนนะครับผมนะ
ようこそ、レオナルド。
โอเคมาตอนนี้ Percival NP 4 แล้วนะครับผมนะจริงๆตัวมันก็ไม่ limit อยู่แล้วนะครับหลุด rate ได้สบายๆ นะฮะแต่ก็เอาเถอะนะถ้าเกิดสมมติว่า NP ยิ่งสูงขึ้นก็ยิ่ง loop ในด่านที่มีมอนเลเวลสูงๆได้มากขึ้นนะครับผมนะแล้วบางทีผมก็ชอบเอาไป loop ด่าน caster rider อะไรอย่างเงี้ยเป็นด่านที่ไม่ใช่ archer ครับนะทำ damage ขาวเอาแล้วก็ใส่จอกดำนะครับผม ก็ โอเคนะครับผมนะก็ขอให้ท่านโชคดีกับการเปิดกาชาก็แล้วกันนะครับนะแล้วสำหรับใครที่ยังวิ่งควายเนื้อเรื่องไม่จบ LB6 ก็พยายามเข้าละกันนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เพิ่งจบโซโลมอนนะครับก็ข้ามบท 1.5 ไปก่อนเลยนะครับไปเล่น Lost Belt เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดจบ Lost Belt 5 แล้วก็อย่าลืมไปเล่น Heian 5.5 ด้วยนะครับผมนะซึ่งมันก็จะอยู่ใน Main Interlude นะครับผมนะมันจะไปอยู่ในเนื้อเรื่องหลักอีกทีนะครับผมโอเคไหม ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่านไปแล้วครับบ๊ายบาย